ค่ะอุปกรณ์ที่ เค เจ ใช้นะคะ ก็จะมีเชือกฟอกนะคะ เค เจ จะใช้ สองร้อย กรัมนะคะ จากนั้น เค เจ จะใช้เข็มเบอร์ ห้าทับศูนย์ นะคะ แล้วก็จะมีกรรไกร แล้วก็มีกระดุมนะคะ แล้วก็เข็มเก็บปลายไหม แล้วก็จะมีถุงผ้านะคะ ขนาดถุงผ้าไซส์จะอยู่ที่อยู่ที่ แปด นิ้ว ความกว้าง แปด นิ้ว ความสูงจะอยู่ที่ สิบ นิ้วนะคะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวยังไงแล้วเราไปดูวิธีการถักกันเลยนะคะ ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราก็จะพัน slip knot ค่ะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด โซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ นี้หลังจากที่เราถักครบ ยี่สิบเอ็ด โซ่นะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้ หลังจากนั้น ให้เราสังเกตนะคะ พลิก มันจะมีตัวด้านหลังแบบนี้นะคะ อันนี้โซ่ที่หนึ่ง โซ่ที่สอง ให้เราแทงเข้าไปด้านหลังโซ่ที่สองแบบนี้นะคะ ให้เราถัก X นะคะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ถัก X ลงในหลักถัดไปเราจะถัก X ทั้งหมด ยี่สิบ X นะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะ เมื่อครบ ยี่สิบ X แล้วนะคะ อันนี้เมื่อเราถักครบ ยี่สิบ X แล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นแถวที่สองถึงแถวที่หกนะคะ เราจะถักเหมือนเดิม คือเราจะถักเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือถักโซ่หนึ่ง พลิกชิ้นงาน หลังจากนั้นเราก็จะถัก X ไป ยี่สิบ X นะคะ แบบนี้ นี่นะคะ เราจะถัก X นะคะ ลงในทุกๆหลัก แบบนี้นะคะ นี่ เราจะถัก X นะคะ ยี่สิบ X หลังจากครบ ยี่สิบ X เราก็ถักโซ่หนึ่ง แล้วก็พลิกชิ้นงาน แล้วก็ถัก ยี่สิบ X เหมือนเดิม เราจะถักแบบนี้นะคะ ไปจนถึงแถวที่หกเลยนะคะ นี่แถวที่หนึ่ง แถวที่สองแล้วนะคะ แล้วเราก็ถักเพิ่มขึ้นไปอีกจนได้ครบหกแถวนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ นี้หลังจากที่ เค เจ ถักครบหกแถวแล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ขนาดจะอยู่ที่ สิบเอ็ด เซนครึ่งนะคะ ประมาณนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่เซนนะคะ ประมาณนี้เลย โอเค ต่อไป เราก็จะ เริ่มตัวกระเป๋ากันแล้วนะคะ เริ่มต้นนะคะ ให้เพื่อนๆถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมดเจ็ดโซ่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆพลิก ชิ้นงาน นะคะ หลังจากนั้นก็ถัก X ลงในหลักที่สองนะคะ อันนี้หลักที่หนึ่ง ลงในหลักที่สองนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้น ถัก เจ็ดโซ่เหมือนเดิมเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ถัก X ลงในหลักถัดไป แบบนี้นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถักโซ่ทั้งหมดเจ็ดโซ่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นถัก X ลงในหลักถัดไป แบบนี้นะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะ จนถึงหลักสุดท้ายเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะนี้เราก็มาถึงหลักสุดท้ายกันแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปแถวที่สองนะคะ เราก็จะถักโซ่ขึ้นไปเจ็ดโซ่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นพลิกชิ้นงาน หลังจากนั้นให้เราถัก X ลงไปในโซ่ที่สี่นะคะ นี่ให้เราพลิกดูแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ แล้วเราก็ถัก X ลงไป แบบนี้ หลังจากนั้นให้ถักโซ่ขึ้นไปเจ็ดโซ่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หลังจากนั้นเหมือนเดิมเลยค่ะ ให้ถัก X ลงในโซ่ที่สี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถัก X ลงไปค่ะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นถักโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แบบนี้นะคะ หลังจากนั้น ถัก X ลงในโซ่ที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่นะคะ แพทเทิร์นมันก็จะสลับกันแบบนี้นะคะ ไปทั้งตลอดทั้งแถวเลยนะคะ พอเรามาถึงตรงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ เราก็ถักโซ่ขึ้นไปเจ็ด แล้วก็หลังจากนั้นก็ถัก X ลงในโซ่ที่สี่เหมือนเดิมเลยนะคะ แพทเทิร์นมันก็จะซ้ำๆกันแบบนี้นะคะ เราจะถักแบบนี้ขึ้นไปจนได้ความยาวหรือว่าขนาดที่เราต้องการ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่า เค เจ จะได้กี่แถวนะคะ ค่ะ อันนี้หลังจากที่เราถักจนได้ขนาดที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ เค เจ ได้ทั้งหมดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะคะ เค เจ ได้ทั้งหมด สิบเจ็ด แถว แล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะถักโซ่หนึ่ง หลังจากนั้นเราก็จะพลิกชิ้นงานนะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นให้เราถัก X ลงไปค่ะ หนึ่ง x แบบนี้นะคะ หลังจากนั้น ให้เราถัก X นะคะ ลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ในโซ่ที่สี่ หรือใครสะดวกที่จะถักลงไปในตรงกลางเลย ก็ได้เหมือนกันเลยนะคะ ง่ายๆ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้นะคะ หรือว่าเราจะถักแบบนี้ก็ได้ นี่ถักลงไประหว่างกลางแบบนี้ แล้วก็นี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะถักลงในแบบนี้นะคะ ถัก X ลงตรงช่องแบบนี้นะคะ นี่ แบบนี้นะคะ เราจะถัก X นะคะ ลงในช่องแบบนี้นะคะ นี่ ลงในช่องแบบนี้นะคะ ทุกๆช่องเลย หรือใครจะถักลงในโซ่ที่สี่ได้เหมือนกันเลยนะคะ ถักแบบนี้นะคะ ลงไปจนถึงหลักสุดท้ายนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะนี้หลังจากที่ เค เจ ถักนะคะ เค เจ เลือกวิธีการถักโดยการถักลงในโซ่ที่สี่นะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้ หรืออย่างที่ เค เจ บอกใครจะถักลงในช่องก็ได้เหมือนกันเลยนะคะ แล้วสิ่งสำคัญให้เพื่อนๆนับหลักนะคะ ให้ได้ครบ ยี่สิบ เอ็กซ์ เหมือนกับฝั่งนี้นะคะ นี่ อันนี้ของ เค เจ ก็ได้ครบ ยี่สิบ เอ็กซ์ เหมือนกันเลย แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะถัก X เพิ่มขึ้นไปอีกห้าแถวนะคะ ให้มันเหมือนกันกับฝั่งนี้นะคะ โดยการถักโซ่หนึ่ง หลังจากนั้นก็พลิกชิ้นงาน แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ถัก X ลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะ ให้ได้ครบ ยี่สิบ เอ็กซ์ นะคะ แบบนี้ นี่นะคะ แบบนี้เราจะถักแบบนี้นะคะ เพิ่มขึ้นไปอีกห้าแถวนะคะ รวมแถวแรกก็จะเป็นหกแถวพอดีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะนี้หลังจากที่เราถักครบนะคะ ก็คือรวมทั้งหมดแล้วก็จะได้หกแถวนะคะ แบบนี้เลย หลังจากนั้น ให้เราถักโซ่หนึ่งแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะแทงลงไปแบบนี้นะคะ นี่ เราจะถัก X นะคะลงไป แบบนี้ นี่นะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้น ให้เราถัก X นะคะ แบบนี้ นับแล้วให้ได้หก หก x นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก x แบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นหกแถว หลังจากนั้นให้เราถัก X นะคะ ลงไป ตรงช่องตรงนี้นะคะ ระหว่างกลาง ถัก X ลงไปค่ะ แบบนี้ หลังจากนั้นให้เราถัก X เหมือนเดิมเลยค่ะ ลงเนี่ยนะคะ ตรงช่องตรงนี้ นี่ ระหว่างกลางเลยค่ะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมเลย เราก็จะถัก X ตรงช่องแบบนี้นะคะ นี่ ลงไปจนถึงฝั่งนี้ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะนี้หลังจากที่เราถัก X นะนะคะ จนมาถึงฝั่งนี้แล้วนะคะ ฝั่งนี้เราก็จะถัก X เหมือนกันเลยนะคะ ทั้งหมด หก x นะคะ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่นะคะ แบบนี้ หลังจากนั้น หลังจากนั้นนะคะ ให้เราถักโซ่ ขึ้นไปนะคะ ตามขนาดความ ความยาวที่เพื่อนๆต้องการนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวสายสะพายข้างนะคะ ด้านข้าง เดี๋ยวเคเจจะขึ้นภาพให้ดูนะคะ ว่าจะประมาณไหน ก็ให้เพื่อนๆถักโซ่ตามขนาดความ ยาวของตัวของเพื่อนๆนะคะ ว่าเพื่อนๆอยากได้ประมาณไหนนะคะ ถักโซ่ขึ้นไป แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงหลังจากที่ได้ขนาดความยาวที่ต้องการแล้วนะคะ ค่ะนี้ เค เจ ก็ได้ความยาวที่ เค เจ ต้องการแล้วนะคะ ก็คือ เค เจ ถัก ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ โซ่นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะคะว่าอยากได้ความสั้นยาวประมาณไหนนะคะ นี่ ถ้าใครอยากจะตาม เค เจ ก็ได้นะคะ เค เจ สูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็จะอยู่ประมาณตามในรูปที่ เค เจ ขึ้นไว้ให้นะคะ ถ้าใครอยากจะตาม ของ เค เจ ได้เหมือนกันเลยนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ โซ่นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะ มาเชื่อมต่อกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ โดยการแทงลงไปนะคะ แบบนี้ นี่นะคะ แล้วก็ถัก X ไปเลยค่ะ แบบนี้ นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะถัก หก เอ็กซ์ เหมือนเดิม ก็คืออันนี้ X ที่หนึ่งแล้วนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก แบบนี้นะคะ หลังจากนั้น เราก็ถักเหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็จะถัก X นะคะ นี่ ลงไป ตรงโซ่ระหว่างกลางนะคะ มันจะเป็นสามโซ่ตรงนี้ เราก็แทงลงไปใน โซ่ระหว่างกลางตรงนี้นะคะ ถัก X แบบนี้ นี่นะคะ เราจะถัก X ลงไปนะคะ ในทุกๆช่องที่มันเป็นแบบนี้นะคะ นี่ แบบนี้นะคะ ไปจนถึง อีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ นี่ เค เจ ก็ถักมาถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ นี่ฝั่งนี้เราก็ถัก หก เอ็กซ์ เหมือนเดิมเลยค่ะ แบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แบบนี้นะคะ หลังจากนั้น เราก็จะถักโซ่หนึ่งพลิกชิ้นงาน แล้วเราก็ถัก X กลับไปนะคะ ถัก X ลงในทุกๆหลักแบบนี้นะคะ นี่ นี่นะคะ เราจะถัก X แบบนี้นะคะ มาจนถึงฝั่งที่เราได้ขึ้นโซ่ไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะเมื่อค่ะเมื่อเราถักมาจนถึงโซ่ตรงนี้นะคะ เราก็จะถัก X นะคะ ลงไป ในทุกๆหลักเลยนะคะ แต่เราจะถักด้านหลังแบบนี้นะคะ นี่ แบบนี้นะคะ ปกติเราก็จะแทงด้านหน้าแบบนี้ แต่ให้เพื่อนๆพลิก แล้วก็แทง ด้านหลังแบบนี้นะคะ นี่ แบบนี้นะคะ ถักแบบนี้นะคะ มาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ นี่ เค เจ ก็ถักมาถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ เมื่อเราถักมาถึงอีกฝั่งหนึ่งเราก็ถัก X ลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะ แบบนี้ นี่นะคะ เราจะถัก X นะคะ มาจนถึงฝั่งนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เมื่อเราถักมาถึงอีกฝั่งหนึ่งเราก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ถักโซ่หนึ่งแล้วก็พลิกชิ้นงาน แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะถัก X แบบนี้นะคะ ลงในทุกๆหลัก ไปจนถึงอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ แบบนี้ นี่นะคะ พอมาถึงตรงสายตรงนี้เราก็ถัก X ลงไปเลยค่ะ ง่ายๆเลย นี่นะคะ เราก็จะถักแบบนี้นะคะ มาจนถึง อีกฝั่งหนึ่ง ก็คือฝั่งตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็ถักโซ่หนึ่ง พลิกชิ้นงานแล้วเราก็ถักวนกลับมา แบบนี้นะคะ มาจนถึง ฝั่งนี้เหมือนเดิม เราจะถักจนได้ขนาดความหนาที่เราต้องการนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะ ว่า เค เจ จะได้กี่แถวนะคะ ค่ะ เมื่อเราถักมาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้นะคะ อันนี้คือแถวสุดท้ายนะคะ ก็คือถักโซ่หนึ่ง พลิกชิ้นงาน แล้วเราก็จะถัก ซีเลื่อนห่วง แบบนี้นะคะ ไปจนสุดแถวเลยนะคะ นี่ หรือว่า slip stitch นะคะ แบบนี้ นี่นะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะ มาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะ ค่ะ นี้หลังจากที่เรานะคะ ถักซีเลื่อนห่วง แบบนี้นะคะ มาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ตัดปลายไหมได้เลยนะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นก็ เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาถักตัวหูจับตัวนี้กันนะคะ เริ่มต้นนะคะ ให้เรา เผื่อปลายไว้นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะเย็บ นะคะ ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็ slip knot หลังจากนั้นถักโซ่ไปหกโซ่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราถัก X ลงไปในโซ่ที่สองนะคะ เราจะถักทั้งหมด ห้า x นะคะ นี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะคะ นี่ หลังจากนั้นให้เราถักโซ่หนึ่ง พลิกชิ้นงาน ถัก X ค่ะ ห้า x หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะคะ นี่ หลังจากนั้นเราก็ถักโซ่หนึ่งพลิกชิ้นงาน แล้วก็ถัก ห้า เอ็กซ์ เหมือนเดิมนะคะ เราจะถักทั้งหมด สี่สิบ แถวนะคะ เมื่อถักครบ สี่สิบ แถวแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ความยาวจะอยู่ที่ประมาณนี่นะคะ ยี่สิบสอง เซนติเมตร ยี่สิบสาม ประมาณนี้นะคะ ส่วนตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ สาม เซนติเมตรนะคะ หลังจากนั้นให้เราใช้เชือก ใช้เชือกอีกเส้นหนึ่งนะคะ สอดเข้าไป หลังจากนั้นให้เราเย็บนะคะ แบบนี้ก็คือให้เราเหลือปลายไว้สี่แถวนะคะ อันนี้สอง สี่ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มเย็บแถวที่ห้านะคะ เย็บข้างใต้แบบนี้นะคะ มาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งเราก็เหลือไว้สี่แถวนะคะ นี่สอง สี่ ก็จะออกมาประมาณนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเย็บเข้าด้วยกันนะคะ โดยการเราจะเอาฝั่งที่ไม่ได้มีสายยาวนะคะ ฝั่งนี้เย็บเข้าด้วยกันแบบนี้นะคะ นี่ แบบนี้นะคะ นี่เย็บทั้งสองฝั่งแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ นี้หลังจากที่เย็บเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาถักตัวปากกระเป๋านะคะ ที่เอาไว้ปิดแบบนี้นะคะ เราจะถักฝั่งนี้ เริ่มต้นนะคะ เราก็จะพัน slip knot แบบนี้นะคะ หลังจากนั้น เราก็จะแทงลงไปแบบนี้นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะถัก X นะคะ ลงไป แบบนี้นะคะ แทงลงไปนะคะ นี่นะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะ ไปจนถึง อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้เราจะถัก X มาจนถึงฝั่งนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ เมื่อเราถักจนถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ นี่ หลังจากนั้นเราก็จะถักโซ่ขึ้นไปหนึ่ง แล้วก็พลิกชิ้นงาน แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะถัก X นะคะ ลงไปในทุกๆหลักแบบนี้ นี่นะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะ มาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ถักโซ่หนึ่งพลิกชิ้นงาน แล้วเราก็ถัก X เราจะถักแบบนี้นะคะ จนได้ ขนาดที่เพื่อนๆต้องการนะคะ ก็คือสามารถ ปิดออกมาแบบนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีหนึ่งว่า เค เจ จะได้กี่แถวนะคะ ค่ะนี้หลังจากที่ เค เจ ถักเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เค เจ ถักทั้งหมด สิบ แถวนะคะ ตรงนี้ หรือว่าใครอยากได้สูงกว่านี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่ก็จะออกมาประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็จะใส่กระดุมตัวนี้กันนะคะ ใครไม่มีสามารถใช้กระดุมแม่เหล็กได้เหมือนกันเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวยังไงแล้วเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะนี้หลังจากที่ เค เจ นะคะ ติดกระดุมเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ นี่ด้านในนะคะ แล้วก็ เค เจ จะใส่ถุงหูรูดเข้าไปด้านในนะคะ เพื่อเวลาที่เราใส่ของแล้ว มันจะไม่หล่นนะคะ หรือใครจะไม่ใส่หรือว่าใครจะทำเป็นเย็บติดซับในก็ได้เหมือนกันเลยนะคะ แต่ เค เจ ส่วนตัวของ เค เจ คิดว่าแบบนี้น่าจะสวยกว่านะคะ นี่กระดุมก็ที่จริงอ่ะกระดุมมันจะสีมันจะแตกต่างกันใช่ไหมคะ เพราะว่าอันเนี้ย เค เจ อ่ะเอามาจากกระเป๋าเก่าของ เค เจ แล้วตัวตัวเนี้ยของตัวเนี้ยมันมันเสียหายนะคะ มันพัง เค เจ ก็เลยเปลี่ยนเป็นสีนี้แทนนะคะ นี่ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลย ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมเลยนะคะ หากใครมีข้อสงสัยนะคะ สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ได้เลยนะคะ เดี๋ยว เค เจ จะมาตอบนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ เค เจ ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ เค เจ ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ยังไงแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ